มาดูข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากทางด้านของจังหวัดกระบี่กันบ้างนะครับ กับงานผ้าไทยภูษาอันดามัน ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเนื่องใน โอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีของการจัดตั้งเมืองกระบี่ของจังหวัดกระบี่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูรายละเอียดกันว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ ในตอนนี้ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปเนี้ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม แล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งคุณคุณผู้ชมนะครับเจอทางช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ประชาสัมพันธ์ฟรีก็มีเช่นกันนะครับ งานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลอันนี้ประชาสัมพันธ์ฟรี หรือจะเป็นการร่วมกันลงโฆษณาก็ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองในการร่วมกันลงโฆษณานะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไปเพื่อให้เราได้เห็นข้อความที่มันชัดๆขึ้นนะครับ นี่ครับ จังหวัดกระบี่นะครับ ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลผ้าไทยภูษาอันดามันครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีในการจัดตั้งเมืองกระบี่ครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามหน้าศาลากลางกระบี่นะครับ จังหวัดกระบี่ครับซึ่งภายในงานเนี่ยเรามาดูรายละเอียดกันครับว่าจะมีมหกรรมอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่แน่ๆคือคุณผู้ชมจะได้พบกับประติมากรรมโคมไฟครับ ซึ่งเป็นรูปลักษณะแบบนี้เลยครับ เป็นประติมากรรมนะครับ ผมมองว่าสวยครับ ซึ่งทางภาคใต้ของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ที่อะไรนะท่าอะไรทุ่งท่าลาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้เขาจัดงานกันอยู่นะครับ งานจะหมดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ที่ทุ่งท่าลาดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นประติมากรรมโคมไฟแบบนี้ลักษณะแบบนี้แหละครับ สวยครับแบบนี้ครับ ดีกว่าแบบไฟล้านดวงนะครับ แบบนี้คือดีที่สุดแล้วครับ เป็นแบบประติมากรรมโคมไฟนะครับ สวยครับ ผมมองว่าสวยดูในรูปและสวยงามมากๆเลยนะครับ และภายในงานนะครับ ภายในงานแต่ละค่ำคืนเนี่ยก็จะมีในส่วนของ มหกรรมคอนเสิร์ตนะครับ มีวงดนตรีให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันด้วย ส่วนค่าเข้าชมนั้นกี่บาท คุณผู้ชมพาเงินเผื่อไปด้วยนะครับ ค่าเข้าชมกี่บาทผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับ พาเงินค่าผ่านผ่านผ่านประตูไปด้วยนะครับ เวลาเราคุณผู้ชมไปชมวงดนตรีนะครับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะพบกับศิลปินวงของคอนเสิร์ตบ่าววีอาร์สยามนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นอ ของหน้าที่ของ อชื่ออะไรนะ กันเนอร์ใช่ไหมครับ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ เป็นหน้าที่ของกันเนอร์ครับแล้วก็ ยี่สิบสาม ไม่มีข้อมูลว่าเป็นวงดนตรีอะไรนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นหน้าที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของศิลปินวงกลม ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของเตย วีระยา แล้วก็ ยี่สิบหก เป็นหน้าที่ของ อสูรน้อยนะครับวงอสูรน้อยแล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ก็เหมือนกันครับจะมีการประกวดผ้าไทยนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นหน้าที่ของวงอสูรน้อยอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด เป็นหน้าที่ของเนสกาแฟแล้วก็ ยี่สิบเก้า เป็นการประกวดเดินแบบผ้าไทยแล้วก็วันที่ สามสิบ จะเป็นหน้าที่ของหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับที่จะให้คุณผู้ชมได้รับความสุขทุกค่ำคืนกับงานของ อ่าขอดูชื่องานแป๊บหนึ่งครับกับงานของ อ่าที่จังหวัดกระบี่นะครับชื่อว่างานผ้าไทยภูษาอันดามัน ซึ่งจัดในเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบสองปีของการจัดตั้งเมืองกระบี่ครับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามศาลากลาง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมชมกันได้เลยในส่วนของความสนุกสนานมีกันเต็มอิ่มแล้วก็ร่วมกันจับจ่ายใช้สอยนะครับเพื่อเป็นการอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่มาออกบูธออกงานตั้งร้านกันอยู่ภายในงานกันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโฆษณาแฝงกันนิดหนึ่งนะครับเรามีโฆษณาแฝงกันด้วยนะครับในส่วนของการใช้ซิมของเครือข่าย เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินหรือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call เนี่ยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะสมัครเน็ตตอนนี้เป็นแบบหนึ่งวันสองวันแล้วก็สามวันนะครับอันนี้สมัครได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้หมดเลยนะครับแบบเติมเงินเท่านั้นครับ สี่จี กับ สามจี นั้นจะเป็นเน็ตไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ห้าจี เนี่ยเขาจะแถมเป็นเน็ตแบบ หนึ่ง จี บี ให้กับเรานะครับนี่คือในระบบ ห้าจี แต่แต่ สามจี กับ สี่จี เนี่ยมันเป็นเน็ตไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับกดตามรหัสตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะเป็นการโฆษณาแฝงเข้ามาตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมราคาทั้งหมดนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วจะเอาความเร็วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กี่วันกดรหัสกันตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับสำหรับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับหรือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกชื่อกันนะครับเป็นเน็ตไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยนะครับแบบหนึ่งวันสองวันเจ็ดวันสามสิบวันสี่เมกกับสองเมกราคารวมภาษีเรียบร้อยแล้วกดรหัสตามที่เห็นณตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ <coughs> ขอไปครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของทาง ดี แท็ก กันบ้างนะครับ ดี แท็ก ตัวนี้ก็เป็นเบอร์เก่านะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมทุกเบอร์เหมือนกันครับแล้วก็ราคารวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเป็นเน็ตไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วมีแบบหนึ่งเมกสี่เมกสิบเมกนะครับด้านบนจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวด้านล่างจะเป็นตัวตัวเน็ตที่แถม True Free เฉพาะเครือข่าย ดี แท็ก นะครับเอาแบบราคากี่บาทจำนวนกี่วันรหัสก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับกดตามนี้ได้เลยครับหน้าจอตรงนี้ไว้ได้เลยครับ ต่อมาตัวนี้เป็น ดี แท็ก เหมือนกันนะครับในระบบเติมเงินเหมือนกันครับได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแบบสี่เมกกับสองเมกแถม True Free เฉพาะในเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวนะครับแบบสามสิบวันกันเต็มๆไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วทุกๆเบอร์ของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินแคปหน้าจอนี้ไว้กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี แล้วก็ สิบ เมกะบิต per sec มันลด speed มันลดความเร็ว สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันกดรหัสตามตรงนี้ได้เลยครับ ขอเป็นระบบเติมเงินนะครับ ทุกๆเบอร์ของ ดี แท็ก สมัครได้หมดเลยครับ แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้เป็นของทางด้าน True นะครับ True ในระบบเติมเงินเนี่ย สอง เมกกับ สี่ เมกแบบ สามสิบ วันแถมโทรฟรีเฉพาะ True อย่างเดียว เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วกดตามรหัสกันตรงนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวของอ่า True เหมือนกันนะครับ ทุกเบอร์เหมือนกันครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็ สิบ เมกะบิต per sec สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทรวมภาษีนะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทรวมภาษี กดรหัสตามที่เห็นหน้าตรงนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตามช่องทางที่เห็นหน้าตรงนี้กันได้เลยนะครับแคปหน้าจอนี้ไว้ติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอบเน็ตซิมกันด้วยนะครับเพราะว่าดังที่บอกไปข้างต้นว่าเทปเทปนี้เนี่ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอบเน็ตซิมแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งฝากคุณผู้ชมกดกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดสำหรับการกดติดตามนะครับเวลามีระบบแจ้งเตือนเวลามีเทปออกอากาศเนี่ยก็จะมีระบบแจ้งเตือนนะครับคุณผู้ชมได้รับทราบจะดูในทันทีหรือจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ และถ้าท่านบอกไม่กดติดตามได้ไหมก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเข้ามาชมเข้ามาดูเนี่ยระบบมันก็จะนับยอดในการดูแล้วนะครับกดถูกใจได้กดแสดงความคิดเห็นได้แบบสุภาพนะครับถ้าแสดงความคิดเห็นแบบไม่สุภาพเนี่ยผมก็จะรายงาน report การแสดงความคิดเห็นของท่านท่านก็จะไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้อีกต่อไปนะครับ นะครับก็แสดงความคิดเห็นแบบสุภาพนะครับถ้าเกิดว่า ชื่นชอบในเทปนี้ก็สามารถที่จะแชร์ต่อได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งกับการจัดงาน ที่จังหวัดกระบี่นะครับเชิญเที่ยวงานเทศกาลผ้าไทยภูษาอันดามันครับเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบสองปีในการจัดตั้งเมืองกระบี่ครับงานจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามศาลากลางกระบี่จังหวัดกระบี่นะครับย้ำเรื่องของงานครับจะมีในส่วนของประติมากรรมโคมไฟนะครับอันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับเป็นแบบประติมากรรมแบบนี้ครับโคมไฟนะครับแล้วก็ภายในงานเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมศิลปินคอนเสิร์ตวงบ่าวีนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสองเนี่ยก็ชมศิลปินวงเกนเนอร์ใช่ไหมกันเนอร์นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ตัวนี้ไม่มีข้อมูลนะครับว่าศิลปินวงไหนแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นในหน้าที่ของส่วนคอนเสิร์ตของวงกลมวันที่ ยี่สิบห้า จะเป็นหน้าที่ของ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของเตยวีระยาแล้วก็วันที่ ยี่สิบหก เป็นหน้าที่ของคอนเสิร์ตวงอสูรน้อยแล้วก็มีการประกวดผ้าไทยในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นหน้าที่ของวงอสูรน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด เป็นหน้าที่นะครับ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของเนสกาแฟที่จะมามอบความสุขทางด้านเสียงเพลงบนเวทีให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมการประกวดเดินแบบผ้าไทยนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมศิลปินหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมครับ นี่คือในส่วนของข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ชื่องานว่าผ้าไทยภูษาอันดามันเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีการจัดตั้งเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามศาลากลางกระบี่จังหวัดกระบี่ครับ